ก็สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับผม อยู่ผมจ๊อดรถไถซิ่งนะครับ วันนี้เราพามา ใส่โซ่คอรถเกี่ยวข้าว ดี ซี หกแปด นะครับ ก็ถุงมีถุงมือข้างหนึ่งนะ ก็ทำไว้นานแล้วครับ ก็เพิ่งมีได้เลิกประกอบวันนี้ก็โมจะไปไถนาไถไร่นะครับ ก็ ธรรมดาครับ งานเยอะวันๆก็ทำนิดหน่อยๆก็พอ เรียบเพิ่งปูเลเสร็จนะครับปูเลประกอบโมก็ทำสกัดใส่โซ่คอก็เชิญรับชมได้เลย การใส่แล้วเอาฝั่งนี้นะครับ เอาฝั่งนี้ลงล่างนะครับ คือมันเละไปหมดเลย เอาฝั่งนี้ครับร้อยลงไปครับ นี้ลงมาครับ ใส่หนาวแล้ว แล้วก็ ประกอบนี้จะง่ายนะครับ อันนี้คือการประกอบบ้านนะ คือทุ่งนาไม่ได้ง่ายอย่างนี้นะครับ ก็ดึงขึ้นมาครับ ดึงมาดึงมา โอ้ยมือสั่นครับโอ้ย โซ่เราไม่ได้หยอดน้ำมันนะก็จะแข็งแข็ง ผิดด้านขึ้นผิดด้านครับขออภัยผิดด้าน ขึ้นผิดด้านอ่ะ ผิดครับผิดต้องเอาฝั่งนี้ลืมลืม ลืมไปครับ นี่ครับเอาฝั่งนี้เข้า เมื่อกี้ผิดครับเอาฝั่งนี้นะ ไปข้างเลยครับ มีข้าง ก็มันจะใส่ง่ายเลยนะครับ ถ้าอยู่บ้านอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไปเป็นตามทุ่งเนี่ยก็โอ้ยากอยู่ครับเนาะ ก็จะไม่ได้ใส่ยากนะ มันจะเสียเวลางานนะ ต้องเช็คให้ดีนะครับต้น เช็คมันเป๊ะไปเรื่อยไปเลย ที่ทำช้า ปัจจัยหนึ่งก็มาจาก เรื่องเสื้อไหลครับตรงนี้ รับจางจริงๆครับตรงนี้ ก็ใส่ประมาณนี้ตัวนี้จะเป็นตัวตบนะครับ ตัวเกาะเข้าไปอย่างนี้ออกไปอย่างนี้ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ทำให้ดูนะ จะไปดูเผื่อเป็นแนวทางครับแนวทางได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องใช้ไม้นะครับ ไปดันไว้นะครับ เพราะว่าทำใส่คนเดียวมันก็ต้องมีตัวช่วยนิดหน่อยนะ มันจะมีไม้ไว้ดันไว้นะ นี่ผมก็ไม่รู้นะว่าโซ่ข้างไหนข้างใดยิงหย่อนไม่รู้เลยเนี่ย ผมไม่ได้เช็คนะผมประกอบเข้าที่เดิมอย่างเดียว ทำการใส่กิ๊บล็อก กิ๊บล็อกอยู่ไหนวะหาไม่เห็น <laughs> กิ๊บล็อกอยู่ใส่ ล็อกมันเก่านะครับ กิ๊บล็อกเก่าก็ไม่สวยเท่าไหร่นะ มันจะขาดแล้วด้วย